สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง SIDBED STORY นะครับวันนี้ผมก็ไม่ได้ไปตกปลาอะไรนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวในเรื่องของอาคันนะครับที่ตอนนี้ก็มีกระแสเยอะคันนั้นก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นคันเก่าที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับแล้วก็นานาหลายๆท่านก็เลือกใช้นะครับทนนะครับทนตัวนี้ทนมากๆเลยนะครับผม แล้วก็พกพาสะดวกนะครับ พกพาสะดวก มันจะมีประมาณสี่ไกด์นะตัวนี้แต่ข้อเสียเขามีนะครับผมข้อเสียก็คือ อ่า เดี๋ยวให้ดู ตรงนี้เห็นไหมครับจะมีรอยแล้วเพราะว่า ตรงนี้คมมากเลยนะครับพอเวลาเราหมุนแบบเนี้ยมันก็จะ มากินเนื้อตัวแบงค์นะครับผม อ่าตัวนี้ข้อเสียที่หนึ่งนะครับข้อเสียที่สองก็คือ อ่าตัวกิฟตัวนี้ที่เราจะมาล็อกขาลอกนะครับ นี่ คมมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เวลาเราหมุนเข้ามาเนี่ยเขาก็จะหมุนตามเกลียวนะครับแบบนี้ หมุนตามเกลียวแบบนี้นะครับ ทำให้ขาลอกเนี่ยเป็นรอยนะครับอ่าดูอีกทีนี่เห็นไหมจะหมุนตามนะครับ อ่าเห็นไหมครับจะหมุนตามแบบนี้นะครับอ่า พอหมุนตามปั๊บตัวนี้ก็ คมอยู่แล้วนะครับ ค่อนข้างคมเลยแหละอ่า มันจะทำให้ขาลอกของเราเนี่ยเป็นรอยนะครับผมก็เลยเลือกที่จะไม่ใช้ตัวนี้แล้วนะครับ ผมว่าถ้าเราใช้หลายๆตัวเนี่ยมันก็ทำให้ลอกเป็นรอยทุกตัวเลยนะครับก็เลยอ่ะตัวนี้เอาเป็นคันอะไรไปนะครับเดี๋ยวมาดูคันใหม่ที่ผมสั่งมานะครับในราคาสองร้อยยี่สิบหกบาทรวมส่งแล้วนะครับผมสองร้อยยี่สิบหกบาทนะครับตัวนี้เลยนะครับ อ่าที่ผมเลือกตัวนี้ อ่า นี่เลย นะครับเหตุผลตัวนี้นะครับผม <laughs> ตัวเดียวครับ เขามีพื้นที่เหลือเยอะมากเลยนะครับทำให้รอกของเราเนี่ยไม่มีไม่มีแผลนะครับขาลอกของเราจะไม่มีแผลนะครับอีกอย่างหนึ่งจะไม่หมุนตามกิฟนะครับเห็นไหม เขาจะเลื่อนอย่างเดียวนะครับผม อ่า ถ้าเราใส่ใจตรงนี้นะครับรอกเราก็จะไม่มีแผลนะครับเวลาเราขายต่อไปเนี่ยมันก็จะ ราคาจะไม่ตกมากนะครับผม อย่างที่สองนะครับ ที่ผมซื้อคันตัวนี้มานะครับกะว่าจะมาเปลี่ยนไกด์เลยนะครับผมเพราะไกด์ตัวเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบใหญ่มากนะครับใหญ่มากๆเลยนะครับผมอ่าผมทำการเลาะไปแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่แล้วก็มาร์กจุดเรียบร้อยเพื่อจะอ่า พัน เพื่อจะพันไกด์ใหม่นะครับตัวนี้เป็น micro guide นะครับผม micro guide มีอยู่สามตัวนะครับ นี่ตัวนี้ อ่าสามตัวนะครับผม พันไว้เรียบร้อย อ่าเตรียมที่จะขึ้นงานนะครับจะใช้ด้ายสี อ่าใช้สีเขียวดีกว่า ตัวด้ายผมก็จะไม่ได้ซื้อใหม่นะครับผมจะเอาสาย พี อี นะครับในการพันมันอาจจะผิดหลักนานา หลายๆท่านนะครับแต่ผมก็คิดว่ามันแทนกันได้นะเพราะว่าผมเคยทำ หลายๆคันประมาณ สามสี่ คันที่ทดลองดูก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม เราก็ใช้งบประหยัดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าซื้อ ดิ้นแล้วได้ตัวใหม่เนี่ย อ่าแบบว่าซื้อมาใหม่เนี่ยงบเราก็จะบานปลายนะครับ ไหนจะค่าน้ำยาอีกนะครับผมผมอยากจะคุมงบให้มันได้ไม่เกินแบบสักสี่ร้อยอะไรอย่างนี้นะ ก็อ่าเป็นคันที่ เราหาไกด์มาใส่เองด้วยนะแต่ถามว่าใช้อันเก่าได้ไหมนะครับถ้าใครจะสั่งตัวนี้นะ อันเก่าใช้ไม่ได้นะครับผม อ่า เพราะอะไรถึงใช้ไม่ได้นะครับ อ่าตัวนี้ ก็ จะเป็นปลาย solid นะครับ solid ตัวที่เขามากับ คันตัวเนี้ย มันเล็กมากนะครับเล็กมากๆจนแบบว่างอเล่นเนี่ยคือแบบว่าถ้าเราวัดปลาเนี่ยไม่ติดแน่นอนนะครับ ตัวนี้ผมก็เลย ใช้ ปลายคันของตัวสีม่วงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคันอะไหล่ไปเลยนะครับผม ปลายคันตัวสีม่วงเนี่ยก็ถือว่า แข็งในระดับหนึ่งเลยนะครับ ปลาย solid ไม่หักแน่นอนครับ ปลาย solid ตัวนี้นะ ก็มาใช้ทดแทนกันนะครับผมผมก็จะเอาปลาย solid ตัวเดิมออกนะครับ นี่ ความพิเศษของเขาก็คือสามารถที่จะถอดตูดเนี่ยมา service ได้นะครับอย่างเช่นเราจะเปลี่ยนไกด์เปลี่ยนอะไรเงี้ยเราก็ถอดตูดอย่างนี้ออกมานะครับคันก็จะคันสไลด์ตัวนี้เราก็ต้องแกะนะครับ แกะไอ เขาเรียกว่าไกด์เนี่ยออกก่อนแล้วมันก็จะ service ได้นะครับผมนี่ ถือว่าคุ้มนะครับถือว่าคุ้มในส่วนตัวของผม อ่า ทีนี้ด้ายเนี่ยผมจะใช้สีเขียวนะครับสีเขียว ก็จะพัน ทั้งสี่ ตัวไกด์เลยนะครับผม เดี๋ยวยังไงเราไปชมกันนะครับการพันไกด์นะครับผมไปชมกันครับ ครับทีนี้เราก็มาดูอุปกรณ์ ที่ผมจะพันไกด์นะครับ มีแค่นี้นะครับผม มีมีดคัตเตอร์นะครับ อันนี้เดี๋ยว บอกอุปกรณ์ก่อนนะ ก็จะมี ตัวนี้เป็น เอ็น นะครับ เอ็น ตัวกุ้งนะครับ ทำไมผมใช้ เอ็น ตัวกุ้งมันเล็กดีนะครับเพราะเวลาเรา พอเวลาเราทำปมอ่ะเวลาเราดึงอ่ะมันจะดึงง่ายนะครับผม ก็เลยใช้เอ็นเล็กๆแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็มี กาวร้อนนะครับแต่นาๆหลายๆท่านเนี่ยก็จะใช้พวกเทปกาวนะครับ mark ไว้ก่อนเนาะแต่นี่มันเป็น micro guide ก็ mark ค่อนข้างยากนะครับก็เลยต้องเอากาวร้อนนะครับผม กาวร้อนแตะไว้เลยอ่าจบๆเลยนะครับผม ครับเราก็ไม่เน้นแบบที่แบบ สากลมากเนาะเราจะเน้นแบบว่าที่เรามีนะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็น ด้ายอ่าไม่ใช่สาย พี อี นะครับ สาย พี อี ผมเลือกที่ อ่าเนื้อมันจะไม่มันมากนะครับ อ่า ให้ให้เนื้อมันแบบรู้สึกแบบสากๆนะมันจะมีหลายยี่ห้อนะครับแต่ผมก็เอาอันเก่านี่แหละนะครับ สายพวกอันเก่าเนี่ยมามาใช้นะครับผม อ่าพวกด้ายที่มันเฉพาะมันจะอ่อนตัวมากเลยนะครับแต่ตัวนี้ก็จะแข็งตัวนิดนึงเนาะ ก็ใช้ได้ครับ ผมก็ลองใช้อยู่ โอเคเดี๋ยวเรามาลองพันกันเลยนะครับผม อ่าผมจะ mark จุดก่อนนะครับ mark จุด ที่จริงเขาต้องเอาอ่าที่วัดมาวัดนะครับหรือใช้เวอร์เนียนะครับวัด อ่าถ้าเป็นคันใหญ่ๆเขาก็จะใช้ไม้บรรทัดวัดนะครับแต่ผมไม่วัดเลยกะระยะอย่างเดียวนะ <laughs> แบบมักง่ายมักง่ายมากนะ โอเคผมก็จะแกะเทปกาวออกเลยนะครับ นี่แกะแบบนี้เลยนะครับผม ใช้การหยอดกาวร้อนเข้าไปเลยนะครับเราต้อง mark ว่ามันตรงไหม โอเคก็ตรงดี นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้เดี๋ยวแป๊บนึงผมเล็งก่อน จะไม่ พิถีพิถันอะไรมากนะเราก็เน้นใช้งานไปเลยนะครับถามว่าไอ้ ตัวนี้เอามาทำไมนะครับ เอามาเพื่อแบบว่าจุ่มกาวร้อนนะครับเพราะว่ามันก็จะถ้าเราบีบลงไปมันถ้าเราบีบลงไปมันอาจจะเลอะคันได้นะ ก็เลยเอาต้องเอา ไม้จิ้มฟันนะครับค่อยๆ จิ้มลงไป หยอดทีละน้อยนะครับนี่นะครับผมก็ มันอาจจะมองไม่เห็นนะผมใช้โทรศัพท์เนี่ยเห็นไหมที่มันเป็นแบบเงาเงาอยู่ อ่าผมก็จะใช้กาวร้อนลงไปเลยนะครับ แล้วรอให้รอให้แห้งเลยนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่แบบว่า ผมไม่ได้แบบ พิธีรีตองเลยนะแบบว่า เน้นใช้งานนะครับนะนะ อ่า ผมจะมาร์กไว้ก่อนก่อนพันนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็รอให้ แห้งก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วผมจะมาร์กอันที่สองนะ ดูได้สายตาก็พอนะครับ อ่า เอาไปไหนแล้วล่ะ นี่ ครับ รอให้แห้งแป๊บนึงครับผม ปกติเขาก็จะไม่ใช้ อ่าเขาจะไม่ใช้พวกกาวพวกอะไรนี้นะ มันจะแตกมันจะอะไรอย่างนี้นะ แต่ผมก็ไม่ได้แบบไปตกปลาที่มันใหญ่ไซส์ใหญ่อะไรมากมายหรอก ส่วนมากก็จะเป็นปลาคลองนะครับผม ปลาคลองหลักๆ มันก็ไม่ตัวใหญ่เนาะ หายากอะหาตัวเป็นโลยากนะครับ ปลาคลองที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ย อ่ะ นี่ก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับ เออผมก็จะ mark แบบนี้เลยครับ ที่จริงเขาจะเอาเวอร์เนียวัดนะครับ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้กี่มิลกี่อะไรเงี้ย นะ เอาแบบ ไม่ใช่บ้านๆแต่มักง่ายนะครับ <laughs> เพราะ หรือมักง่ายนะครับ พันแบบมักง่ายนะ ครับก็เสร็จไปอีกหนึ่งนะครับ นี่ นี่พันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ใน ตอนนี้ยังไม่เคลือบไกนะครับ เพราะว่าน้ำ น้ำยายังไม่มานะสั่งไปแล้ว นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน ถ้าสมมุติว่าเราใส่น้ำยาเข้าไปมันก็จะแบบนูนๆหน่อยนึงนะ อ่า นี่ นะครับ ตัวนี้ก็จะแข็งแรงด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นสาย พี อี นะครับ แข็งแรงแน่นอนนะ นี่ เป็นลักษณะนี้เลยครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็พันไกด์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เหลือแค่การเคลือบนะครับ การเคลือบ นี่ เหลือแค่การเคลือบนะครับ เราพันไกด์เรียบร้อยนะครับผม การเคลือบก็ขึ้นแท่นนะครับ ขึ้นแท่นเคลือบหมุนแค่นั้นนะฮะ ในงบที่ จำกัดนะครับ ผมจำกัดเองเลย ไอตัวด้ายตัวนี้ผมก็ใช้เป็น พี อี นะครับ พี อี ที่เป็นเนื้อ เนื้อ พี อี ไม่ไม่มันนะครับผม มันจะมีหลายแบบ หลายแบบเนาะ พี อี เนี่ยมันจะมีแบบเนื้อมันด้วย แล้วก็เนื้อแบบไม่มันนะครับ เราก็เลือกไอ้ที่เนื้อมันไม่มันเนาะ แล้วก็แข็งแรงด้วยนะ เพราะว่า พี อี เนี่ยค่อนข้างที่จะขาดยากมากนะครับ มันก็ทำให้เสริม ไอ้ตัวที่ เราพันนะ ให้มันแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับผม อ่า อันนี้งบประหยัดด้วยนะ ทุกอย่างเป็นของเหลือใช้หมดเลยนะครับผม ปลายโซลิดตัวนี้ก็เปลี่ยน มาจาก คันสีม่วงนะครับ ผมเอาคันสีม่วงมาใส่ นะครับ แล้วก็พันให้สวยงาม ยังมีติดๆอยู่นิดๆเราเก็บรายละเอียดนิดหน่อย สามารถนำไปใช้งานได้แล้วนะครับผม นี่ครับ งบไม่บานปลายเราไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเยอะซื้อแค่ตัวน้ำยาเคลือบไกด์นะครับประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับผมก็จะได้คันที่ตรงสเปคของเรานะโอเคครับประมาณนี้แหละในการที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับในการซื้อคันสไลด์เลือกซื้อคันสไลด์อะไรเงี้ยนะ ผมก็ บอกข้างต้นไปแล้วว่าให้ดูกิฟก่อนนะครับถ้ากิฟมันเป็นเป็นหมุนเกลียวอ่ะ มันก็จะกินขาลอกเรานะครับมันก็จะแบบเป็นแผลเป็นอะไรเงี้ยเวลาเราขายต่อเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยได้ราคาเพราะมีตำหนิอยู่ตรงขาลอกนะครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมมีอะไรดีๆที่แบบสามารถมาแบ่งปันได้เดี๋ยวผมก็จะลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ